ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปที่แล้วก็เป็น หลวงปู่ทิมนะครับผม ที่ผ่านไปนะครับก็นึกได้นะครับว่าผมก็มี หลวงปู่ทิมอยู่นะครับก็เลยมาฝากมาตอนนี้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก็เป็นพระจาก คุณพ่อนะครับ คุณปู่หรือคุณพ่อนะครับที่ท่านสะสมไว้นะครับสู่ลูกหลานนะครับก็เลยเอามาฝากให้ได้ชมกันครับพอดีทำคลิปก่อนหน้านี้ครับก็เลย ที่เขามา เอาฝากไว้ก่อนนะครับ ทำเป็นคลิปไปครั้งก่อนครับก็เลยนึกถึงอ้าวเราก็มี ของหลวงปู่ทิมเนี่ยครับก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผมก็คือ นี่นะครับเริ่มจากเหรียญก่อนนะครับ ก็สวยงดงามนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อสะสมไว้นานแค่ไหนนะครับ แต่เหรียญก็เก่ามากๆเลยครับผม นี่จะต่อโค้ดด้วยครับเป็นสาม เลขสามนะครับ สามด้านข้างนะครับผม ซึ่งก็ เก่ามากๆนะครับ ครับเรามาดูใกล้ๆนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้ครับ นี่จะเป็น ชื่อตลับท่านนะครับตั้งแต่สองห้าหนึ่งแปดนะครับ ของกรรมการนะครับ ตลับนะครับ กล่องก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตามที่ผมดูก็ คมจิ๊บนะครับ ดูทั้งเม็ดตาเม็ดอะไรท่านก็ คมจิ๊บนะครับ ผมอาจจะไม่อ่านนะครับเพราะว่า ไม่ได้อ่านก่อนหน้านี้นะครับผม พอเลิกงานก็มาทำเป็นคลิปเลยครับนึกถึงอ้าวเราก็มี ของหลวงปู่ทิมอยู่แล้วก็ มาทำเป็นคลิปนะครับผม แต่ก็สวยงดงามนะครับ โอ้กล้องอาจจะไม่นี่นะครับผม ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับกล้องก็อาจจะเบลอนะครับผม แต่ก็สวยงดงามครับ แล้วผมก็มากับ พระ องค์หล่อท่านนั่งด้วยนะครับผม นี่เต็มเต็มองค์นะครับผมที่ คุณพ่อและ คุณปู่หรือคุณพ่อนะครับ ที่ท่านสะสมไว้ให้ลูกหลานนะครับ หน้าตาท่านนะครับ อาจจะมีตัวเลขนะครับ นี่จะเป็น สองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ที่สร้างองค์หล่อท่านนะครับ ท่านก็ ครับก็นึกได้ครับก็เลยมาฝากกันให้ชมกันนะครับ พอดีก็จังหวะของช่วงของหลวงปู่ทิมนะครับก็เลยมาฝากครับผม เพื่อพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ฐานจะอันนี้นะครับผม น่าจะปิดนะครับ ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม กดถูกใจให้ด้วยนะครับจะก็จะได้เป็นกำลังใจที่จะ เอาพระที่มีอยู่นะครับมาทำเป็นคลิปให้ได้ดูชมกันนะครับผม ยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะขอขอบพระคุณมากๆครับผม ครับท้ายนี้ก็ให้พระคุณเจ้า หลวงปู่ทิมนะครับปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ ให้อยู่ดีมีแรงนะครับผมอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับทั่วหน้านะครับผม ท้ายนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมก็จะไปดูว่ามี เหรียญของหลวงปู่ทิมมีอะไรบ้างนะครับมาฝากกันในเป็นคลิปหน้านะครับผมยังไงก็กดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ